ธรรมชาติบ้านทุ่งสวยงามเสมอนะครับผมตื่นเช้ามาก็ต้องออกทำมาหากินนะครับ ทำงานภาษาคนรับจ้างเนาะครับเนาะ วันนี้ก็ปั่นนานะครับผมตอนนี้ออกมาแต่เช้าได้ไปสองไร่แล้วเหลืออีกห้าไร่นะครับผมวันนี้ต้องทำให้ได้สามสิบเจ็ดไร่เพราะว่า เขาไปหว่านข้าวรอกันหมดแล้วนะครับผม ก็เลยต้องรีบทำนะครับผม ไอ้นี่ก็คือดินมันร่วนหน่อยดินมันดีนะครับผม น้ำไม่ค่อยมีฝนตกมาเมื่อวานแต่ไม่แรง ทำให้การปั่นมันง่ายเนาะ การปั่นมันก็จะดูง่ายๆสะดวกสบายหน่อยเพราะว่าดินมันร่วนซุยเป็นดินดินร่วนบนทรายนะครับทางบ้านผมเป็นดินร่วนบนทรายนะครับเหมาะแก่การปลูกข้าวหอมมะลิพันธุ์กขหนึ่งร้อยห้านะครับผมแต่บางคนเขาก็จะลงข้าวอาชิตะมั่งข้าวไรเบอรี่มั่งนะครับผมแต่ส่วนมาก จะเป็นข้าวกขสิบห้ามะลิข้าวขาวนะครับผม ก็ ถ้าลงพวกข้าวไรเบอรี่ข้าวเนี่ยมันก็คือจะได้เกี่ยวหลังเพื่อนทำให้การ ไอเม็ดข้าวมันร่วงมันหล่น ปลอมปนในทุ่งนาเยอะเพราะว่ามันอันนี้นะต้องใช้รถเกี่ยวคันเดียวกันเองนะครับผมส่วนมากเขาก็จะไม่ค่อยลงกันนะครับ ส่วนมากก็จะเน้นข้าวหอมมะลิ นะครับผม ช่วงนี้ข้าวมะลิก็ราคาดีครับข้าวแห้งก็สิบหกสิบเจ็ดบาทแล้วนะครับผม ข้าวเปลือกนะข้าวเปลือก สิบหกสิบเจ็ดบาท ก็ถือว่าโอเค ชาวนาพออยู่ได้นะครับ แต่เขาก็เอาตามมาตรฐานเกรดข้าวแหละครับ ความชื้นได้ ไม่มีปลอมปนก็จะราคาดีหน่อย ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามกันเดี๋ยวถอยเอามุมก่อนนะครับผมถอยเอามุม เอาตรงนี้ก่อน